ខ្ញុំ
ត្រូវគិតពីជាតិខ្លួនឯងខ្លះហើយយល់ទេ
ខ្ញុំគិតប៉ុន្តែខ្ញុំចង់និយាយថា
មិនបាច់តវ៉ាទេចង់ប្រាប់ឯងថាបើឯងគិតលុយបាតចឹងខ្ញុំអត់ញ៉ាំទេឯងដាក់លុយខ្មែរយល់ទេ
ប៉ុន្តែខ្ញុំក្នុងនេះខ្ញុំបិទម្ដង
បោកឥឡូវបោកលុយខ្មែរខ្ញុំមក
ខ្ញុំ
កុំចេញអា system bill ឲ្យខ្ញុំ
អាទី
ខ្ញុំអត់ចង់ឃើញ bill ហ្នឹង
โอ้โห ตอนนี้เขมรเดือดกันทั้งประเทศเลยนะครับ เมื่อมันมีร้านข้าวแห่งหนึ่งในกัมพูชาไม่รับสแกนจ่ายเป็นเงินเรียล แล้วก็เงินดอลลาร์ รับเฉพาะเงินสกุลเดียวก็คือเงินบาทของประเทศไทย ทำให้ตอนนี้เนี่ยดราม่าหนักว่าเพราะอะไรทำไมร้านข้าวแห่งนี้ ถึงไม่รับเงินสกุลอื่น รับเฉพาะแค่เงินของพวกเสียม แบบนี้มันหมายความว่ายังไง ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว กับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเซ็งแซ่รวมถึงบางคนเนี่ยก็หัวร้อนกันแบบสุดๆ อย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้ทางกัมพูเชียเขาก็มีการทำแคมเปญแบนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทางไทยเราเนี่ยก็ no สน no care อยู่แล้วนะครับ อยากจะแบนก็แบนไป เพราะว่าทั้งประเทศกัมพูชาเนี่ยถึงแม้จะแบนสินค้าไทยจนหมดสิ้น ไทยก็ไม่สะเทือนอยู่แล้ว เพราะแต่ละปีเนี่ยไทยส่งสินค้าไปขายที่กัมพูชาเพียงแค่ 2-3% เท่านั้น นอกนั้นเนี่ยก็ขายกับประเทศอื่นทั้งหมด เพียงแต่เรื่องนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะไม่รู้นะครับ พวกเขาเนี่ยเข้าใจว่าที่ประเทศไทยเจริญก้าวหน้า และพัฒนามาได้จนถึงณปัจจุบันนี้ ก็เป็นเพราะขายสินค้าให้กับพวกเขานั่นแหละ พวกเขาก็เลยมีการทำแคมเปญจะแบนสินค้าไทยจนกว่าไทยเนี่ยจะสิ้นสภาพนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรออีกกี่ชาตินะถึงจะทำสำเร็จ ช่วงนี้เราก็เลยได้เห็นพวกคอนเทนต์ว่าเขมรเนี่ยพยายามที่จะเลิกกินมาม่าไทย เลิกกินปลากระป๋องไทย เลิกกินผงชูรสไทย แต่ก็ยังไม่เลิกใส่ชุดไทยกันนะครับ ซึ่งก็ทำคอนเทนต์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังทำกันไม่ค่อยสำเร็จสักเท่าไหร่ ทว่าล่าสุดมันก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คนเขมรเนี่ยถึงกับต้องเซ็งแซ่กันไปตามๆกัน เพราะมันมีการเปิดเผยว่ามีลุงเขมรคนหนึ่งนะครับได้มีการเข้าไปนั่งกินอาหารที่ร้านอาหารในกัมพูชาแห่งหนึ่ง ซึ่งในข่าวเขาก็ไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับว่าร้านแห่งนี้เนี่ยมันตั้งอยู่ที่ไหน เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ว่าลุงเขมรคนนี้เนี่ยทันทีที่เปิดเมนูอาหารก็ตังหงิดตังหงิดแล้วนะครับว่า เอ๊ะทำไมเมนูอาหารทุกชนิดเนี่ยมันถึงระบุเป็นเงินบาททุกอย่าง ไม่มีเงินดอลลาร์แล้วก็ไม่มีเงินเรียล ซึ่งตอนนั้นเนี่ยลุงเขมรคนนี้เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ เพียงแต่ดราม่ามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าตอนจะสแกนจ่ายเงินนี่แหละทางร้านอาหารเนี่ยบอกว่าทางร้านรับเฉพาะแค่เงินบาทของประเทศไทยเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้นี่แหละมันเลยทำให้ลุงเขมรคนนั้นเนี่ยโอ้โหถึงกับปรี๊ดแตก ด่าทอพนักงานแล้วก็รีบให้เรียกเจ้าของร้านเนี่ยมาชี้แจงเป็นการด่วนว่า เพราะอะไรทำไมถึงรับเฉพาะแค่เงินบาทของพวกเสียม ทั้งที่ประเทศนี้เนี่ยมันคือกัมพูชาทำไมถึงไม่รับเงินเรียลและทำไมถึงไม่รับเงินดอลลาร์ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นดราม่าขนาดที่ว่ามีอินฟูเขมรเนี่ยโอ้โหสวดกันยับทั้งประเทศเลยนะครับและบอกว่าให้แบนร้านข้าวร้านนี้ไปซะ ซึ่งทว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าของร้านก็ได้มีการออกมาชี้แจงเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเพราะอะไรทำไมเธอถึงรับเฉพาะแค่เงินบาทของประเทศไทย โดยเธอชี้แจงประมาณว่าร้านของเธอเนี่ยขายอาหารไทยมาตั้งนานแล้ว ขายก่อนที่จะมีปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชา และแอปพลิเคชันที่เธอไว้สแกนให้ลูกค้าจ่ายเงินเนี่ยมันก็เป็นแอปที่รองรับเฉพาะแค่เงินบาทของประเทศไทย ร้านเธอก็เลยจำเป็นจะต้องให้สแกนเฉพาะเงินบาท แต่ถ้าจะจ่ายเป็นเงินเรียลหรือว่าจ่ายเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยก็สามารถจ่ายได้แต่ว่าต้องเป็นเงินสด อันนี้คือยังรับตามปกติ จะไม่รับเฉพาะแค่สแกนจ่าย หวังว่าคนกัมพูชาทุกคนเนี่ยจะเข้าใจเธอ และตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้ทำเรื่องเปลี่ยนแอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้สามารถรองรับเงินเรียลแล้วก็สามารถรองรับเงินดอลลาร์ได้ เพียงแต่กว่าที่แอปเนี่ยมันจะใช้ได้ก็ต้องรอถึงต้นปีหน้า ช่วงนี้ก็เลยอยากให้ทุกๆคนเนี่ยถ้าจะเข้ามาใช้บริการที่ร้านก็ควรจะพกเงินสดเข้ามา เพื่อเป็นการสะดวกของทุกๆคนอะไรประมาณนี้ ทางเจ้าของร้านเขาก็ออกมาชี้แจงแบบนี้นะครับ ประเด็นก็คือถึงจะออกมาชี้แจงยังไงกระแสความโกรธเคืองของคนกัมพูชา ก็ยังไม่ทุเลาเบาบางลงแม้แต่นิด เพราะพวกเขาเนี่ยไม่เข้าใจว่าที่นี่เนี่ยกัมพูชาแท้ๆ แต่ทำไมถึงต้องได้ยินแต่อะไรที่มันเป็นของไทย สินค้าไทย เงินบาทไทย ดาราไทย เพลงไทย ทำไมคนกัมพูชาอะไรอะไรก็ไทย เมื่อไรเราจะหนีออกจากคำว่าไทยนี้ได้สักกะที แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มีการออกมาทำแคมเปญเรียกร้องให้แบนสินค้าไทย ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นว่า ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกัมพูชาเนี่ยรองรับสแกนแต่เงินบาทนะจ๊ะ พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าถ้าอยากจะขายของในกัมพูชาก็ควรจะใช้เงินของกัมพูชา ถ้าไม่เปลี่ยนคงไม่ต้องบอกนะว่าร้านของคุณจะเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมถึงต้องเอาเงินของพวกเสี่ยมาใช้ในร้านแบบนี้ จริงๆดูเหมือนจะเป็นข้ออ้างเสียมากกว่า เพราะถ้าหากเขียนบิลเป็นเงินเขมรมาแต่แรกมันก็จบ นี่ทำไมต้องเขียนเป็นเงินบาทมาตั้งแต่ในบิล ทำแบบนี้มันดูจงใจเกินไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าร้านนี้จบแล้วอนาคตไม่มี อยู่กัมพูชาแท้ๆแต่ดันรับเงินบาท รู้ไหมว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนเขมรนั้นเจ็บปวด เพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะได้รับความเจ็บปวดแบบนี้เช่นกัน คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเจ้าของร้านไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย วันวันหนึ่งทำแต่งานหรือไง ไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียไม่ได้ดูโทรศัพท์บ้างเลยเหรอ ว่าตอนนี้เรากำลังมีปัญหากับประเทศไทยอยู่ และพวกเขาก็ดูถูกเราสารพัดสารเพ แถมยังทำลายวัดทำลายบ้านเรือนของประชาชน คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเจ้าของร้านอาหารร้านนี้คงยังไม่รู้สึกเจ็บปวดตราบใดที่เธอยังคงขายของได้ตามปกติ หวังว่าสักวันหนึ่งจะมีพัสดุส่งลงมาจาก F16 ลงมาที่ร้านของเธอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก็แค่แปลงจากเงินบาทมาเป็นเงินเขมร มันจะยากตรงไหน ไหนๆก็มีดราม่าเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว อยากให้ทางเจ้าหน้าที่มีการกวดขันร้านอาหารในกัมพูชา หรือว่าโรงแรมอะไรใดๆก็ตาม ว่าหลังจากนี้เนี่ยให้เลิกรับเงินบาทและรับเฉพาะแค่เงินเรียวเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าดูจากในคลิปแล้วเนี่ยเจ้าของร้านนั้นดึงดันอย่างเดียวว่าจะเอาเงินบาท ทำไมถึงทำพฤติกรรมอะไรแบบนั้น พวกเสียมเนี่ยมันทำลายบ้านเรือนของเราจนแหลกสลายไม่รู้บ้างเหรอก็เพราะมีแม่ค้าแบบนี้นี่แหละประเทศของเราถึงได้ไม่พัฒนาและยังคงทำให้พวกเสียมเนี่ยดูถูกเราได้อยู่คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็ไม่เห็นจะยากคิดเป็นเงินบาทก็แค่แปลงเป็นเงินเรียลแล้วก็รับเงินเรียลมันก็แค่นั้นจะเถียงลูกค้าทำไม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นแล้วรู้สึกปวดใจเงินเขมรแท้ๆแม่ค้าในกัมพูชายังไม่อยากจะรับ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าสนับสนุนลูกค้าคนนี้ดูจากในคลิปเนี่ยโต๊ะอื่นยังคงยินดีที่จะจ่ายเงินบาทตามปกติจะมีลูกค้าคนนี้นี่แหละที่ยืนหยัดที่จะใช้เงินของเขมรแต่สงสัยว่าทำไมเจ้าของร้านเนี่ยถึงยืนยันที่จะรับแต่เงินบาทก็แค่เขาจ่ายเป็นเงินเรียวมันก็จบคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวานเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบร้านนี้เป็นการด่วนว่าเบื้องหลังเนี่ยรับสินค้าจากประเทศไทยหรือเปล่าเพราะร้านนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดไพลินซึ่งมีเขตชายแดนใกล้กันกับประเทศไทย เขาอาจจะมีการแอบเอาเงินบาทไปซื้อสินค้าของประเทศไทยเข้ามาขายกับเขมรก็เป็นได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโดนลูกค้าเตือนโดนลูกค้าสวดก็แทนที่จะปรับปรุงดันเถียงลูกค้าและยืนยันว่าจะรับเฉพาะแค่เงินบาท เธอรู้หรือเปล่าว่าพฤติกรรมของเธอเนี่ยมันทำให้ประเทศของเรานั้นโดนดูถูก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลควรที่จะออกกฎหมายออกมาเลยว่าถ้าใครถือเงินบาทใครที่ใช้เงินบาท คนคนนั้นจะถือว่ากระทำความผิดและจะต้องถูกขังไว้ในคุก ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ สรุปง่ายๆคือคนเขมรเขาก็จะไม่พออกไม่พอใจกันทางประเทศ นานาจิตตังก็แล้วกันนะครับสำหรับคอมเมนต์ของคนเขมรเขาแต่ถ้าถามความคิดเห็นของน้าเนี่ยน้าคิดว่าเรื่องนี้มันทำแม่งทำแม่งอยู่นะเพราะอะไรทำไมเจ้าของร้านเธอถึงไม่ยอมรับเงินเขมรแล้วก็ไม่ยอมรับเงินดอลลาร์ด้วยซึ่งเท่าที่น้าลองวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่าแอปสแกนที่เธอเอาไว้ให้ลูกค้าสแกนเนี่ยมันอาจจะเป็นแอปธนาคารไทยก็เป็นได้ เพราะถ้าเป็นแอปไทยเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่รับเงินสกุลอื่นอยู่แล้วนะครับรับแต่เงินบาทซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลเดียวนะครับที่มันน่าจะเข้าเขาที่สุด แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยส่วนสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาของน้าแล้วขอลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ